สักพักนะครับแม่เนี่ยเอามือฮะจับที่ลำคอของตัวเองแล้วก็บอกว่า หวานอะไรติดคอแม่ไม่รู้ลูก แล้วแม่ก็ไอต่อ แม่เนี่ยพูดในขณะที่เลือดเนี่ยมันเริ่มไหลออกมาเป็นทางออกจากมุมปากจากนั้นเนี่ยแม่ก็ทำในสิ่งที่หวานเนี่ยแทบช็อกเลยคุณตั้มสิ่งที่แม่ของหวานทำก็คือแม่นะฮะเอามือเนี่ยล้วงเข้าไปในคอของตัวเองนะครับ เอามือน่ะล้วงเข้าไป มือทั้งมือน่ะคุณตั้มหายเข้าไปในปากของแม่
ว้าย
จากนั้นนะฮะแขนทั้งแขนเนี่ยมันค่อยๆมุดเข้าไปภายในลำคอของแม่นะครับจนเห็นแล้วว่าที่ลำคอเนี่ยมันมีการขยุกขยิกของมือแม่เนี่ยล้วงเข้าไปจนถึงลำคอเลย
โอ้ยเออ
แม่เอามือล้วงเข้าไปล้วงเข้าไปนะฮะจนสุดข้อศอกเลยครับผมมือทั้งมือเนี่ยหายเข้าไปในคอหมดเลย
เฮ้ย